สวัสดีครับ ผม tabongdon channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ipad สอง นะครับ ซึ่ง ipad สอง เนี่ย เป็น iPad ที่ iOS เก่าแล้วนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชัน เก้าจุดสามจุดห้า นะครับ แล้วก็หลายคนนะครับประสบปัญหาเกี่ยวกับการติดตั้งแอปพลิเคชันบน iPad รุ่นเก่านะครับ อย่างเช่น เออเอ๊ะทำไมเราติดตั้ง Line Facebook หรือว่า YouTube ในเครื่องนี้ไม่ได้นะครับ ผมจะบอกว่า หนึ่ง นะครับ เงื่อนไขนะครับ การติดที่เราจะมาติดตั้งแอปพลิเคชัน ได้ทุกตัวโดย โดยไม่ติดปัญหา นั่นคือเราจะต้องใช้ Apple ไอ ดี นะครับ ที่ก่อนหน้านี้เราได้ทำการซื้อมาหรือว่าดาวน์โหลดมาแล้ว อย่างเช่น Apple ไอ ดี ที่เคยโหลด Line for iPad Apple ไอ ดี ที่เคยดาวน์โหลด YouTube หรือว่าแอปต่างๆที่เราต้องการนะครับ เพื่อมาติดตั้งกับ iPad Version รุ่นเก่านะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งสร้าง Apple ไอ ดี ใหม่นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบ เพิ่งสร้างเลยเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่สามารถที่จะใช้ Apple ไอ ดี เนี่ยมาทำการล็อกอินแล้วไปดาวน์โหลดเพื่อติดตั้ง Line YouTube ได้ไม่ได้นะครับ ไม่สามารถที่จะติดตั้งพวกนี้ได้กับ iPad รุ่นเก่า อย่างเช่น iPad สอง ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับผม ผมก็จะเรียนว่าตัวนี้ผมได้ล็อกอินเป็น Apple ไอ ดี ของผมแล้วนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมได้มีแอปพลิเคชันที่ซื้อมาเนี่ยหลายตัว ไม่ว่าจะเป็น Line หรือ Facebook ที่ก่อนหน้านี้พูดถึงนะครับ อย่างเงี้ยสิทธิ์ตรงเนี้ยของผมอ่ะจะสามารถที่จะติดตั้งเครื่องเก่าๆได้นะครับ มาดูกันนะครับ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับของ Apple นะครับ เราจะเข้าไปที่ App Store นะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เราต้องการที่จะดาวน์โหลด Line นะครับ ให้เรามาดูหน้าแรกก่อนนะครับ อยากให้สังเกต ตั้งข้อสังเกตว่าหน้าแรกเนี้ยเราต้องการโหลด Line ใช่ไหมครับ ให้เราคลิกเลยครับโดยตรงนะครับที่ Line นะครับ จากนั้นมาครับให้กดดาวน์โหลดครับ ที่แจ้งไว้นะครับ Apple ไอ ดี เป็น Apple ของผมนะครับ แต่ถ้าเรามาโหลดในหน้าแรกเนี้ย ตัว App Store อ่ะจะไม่ให้สิทธิ์เราในการดาวน์โหลดนะครับ เขาจะแจ้งว่า Line นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้กับ iPad ตัวนี้ได้นะครับ ให้เราทำการยกเลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าใหม่นะครับ ตอนนี้ให้เราเข้าที่เมนูด้านล่างนะครับ มาทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นเมนูที่ชื่อว่าสินค้าที่เคยซื้อนะครับ ให้เราคลิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์แอปที่เราต้องการลงนะครับ ผมต้องการลง Line นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูที่ Line for iPad นะครับ คลิกดาวน์โหลดได้เลยครับ ครับ เราจะได้สิทธิ์ดาวน์โหลดนะครับสำหรับ iPad รุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองกับแอปอีกตัวนะครับ ก็คือ YouTube นะครับ YouTube ทำเช่นเดียวกันครับ เลือกที่เมนูด้านล่างนะครับ สินค้าที่เคยซื้อแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาที่ช่องค้นหานะครับ ค้นหาแอปที่เราต้องการก็คือ YouTube นะครับ ครับผม หลังจากนั้นนะครับ คลิกดาวน์โหลดเช่นเดียวกันครับ ครับ ดาวน์โหลดนะครับ ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ทุกตัวนะครับ ตัวอื่นๆก็ให้ทำเช่นเดียวกันนะครับผม ครับ วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ Channel tabongdon ถ้าเพื่อนๆเอ่อชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ